ก๊อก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 อ่ะเต้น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 กันอ่ะเต้นกันเร็ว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 อ่ะเก็บไปให้แม่อ่ะแลกกันขอบคุณค่ะอ่ะให้แม่ก่อนอ่ะให้แม่ก่อน
อันนี้มันอันนี้มันแม่น่ากินลูก
เอ๊
กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเรามีแขกมาหาเด็กน้อยด้วยนะคะ จากชลบุรี ส่วนแม่แม่แม่อีกท่านหนึ่งนะคะ บินมาจากต่างประเทศนะคะ เพิ่งมาถึงนะมาหาใบข้าวนะคะ อะไรเดินมาทำไม แม่จะไปให้พี่ปี ไม่ต้องมาจ้าเลยเย้ยของตัวเองกินหมดแล้วนุ่น ไปเก็บตะกร้าก่อน ไปเก็บตะกร้าก่อนเร็ว ไปเก็บตะกร้ามาก่อน ไม่ต้องมาสวัสดีจ้าเลย ไปเก็บตะกร้า ไปเก็บตะกร้าก่อน
เก็บมาเก็บมา
เอาหนุนเห็นไหมแม่ต่ายเก็บแล้วหนุน เออ
มองเห็นของกิน
ขอกินอย่างเดียวเลย เด็กน้อยอาสวยๆกวัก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 อ่ะเต้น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 กันอ่ะเต้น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 เฮ้ยเต้นก่อนเต้นก่อนเต้นก่อนอุ้ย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 ขอบคุณค่ะ อย่างน้อยเดินมาทำไม ไม่มีแล้วจ้าให้พี่ปีหมดแล้วจ้า ปีกินแล้วจ้า เด็กหน่อยหนาดัง เด็กหน่อยหนาเดิงหนาดังบอกมาพี่มาพี่มาพี่มามาเอาพี่เร็ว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 ไม่เข้า มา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 เอาพี่
อาบน้ำแล้วก็เดินรอบ
ไปเลย ไปเลยไปตักทายแม่แม่เลยหนุนแม่แม่ตามมาหามาตั้งไกลนะ เออ
สาวหน้ามน
<laughs> สาวเมาสาวเมา เด็กเมาค่ะ จ้าสวยจ้าสวย
หายัง
จ้าสวยก่อน เอาตะกร้าให้เก็บดิป้าเต็มเอาตะกร้าให้เก็บดิ จะเก็บไหม เก็บก่อน เก็บก่อน เก็บแลกกันเร็วๆเร็วๆเอาเก็บไปให้แม่เอาแลกกันขอบคุณค่ะเอาให้แม่ก่อนเอาให้แม่ก่อน
อันนี้มันอันนี้มันแม่น่ากินลูก
เอ๊เก่ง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  <laughs>
ตัวเมียมีแต่สาวสามสาวครับ
โอเคจ้า รอใจสวยก่อน แม่ตายย่อลงตามๆย่อลงสวยๆย่อลงดีๆว้าวย่อย่อตามๆนี่แม่ย่อขึ้นหลอดน่ะเห็นบ่เห็นหลอดย่อบ่เออให้หลอดเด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 ้
สายสวยยอลุง
ย่อเลยสวยเออพร้อมกันเลยเอามาเอา
เอา
กินด้วยกันเลย ท่านแม่บ่ล่ะแม่กินเบิดก่อนดิ
แม่ป้าป้า
โบยถ้าเป็นพี่ปีนะ พี่ปีหอบเลย พี่ปีไม่เก็บทีละชิ้นนะ พี่ปีหอบเอาเลย อืม โซดา กาแฟ นอนสวยเลย กาแฟ กาแฟ มานี่
พระเอกไหมพี่พระเอก
มาเร็ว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 กินนมบ่ มาทำไมอะ
เออไม่ได้ซื้อขนมเลย
มันจะเล่นตอนช่วงอากาศเย็นๆตอน
<laughs> มากินขนมเร็ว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 
ช่วงเช้า
ตอนกลางคืนเราเฝ้าน้อง
อ๋อทำไม เด็กที่เกีย
กินช้าจัง
ช้าค่ะ
เอาเล็กเคี้ยวเคี้ยวช้าๆ
ถ้ากินกับพี่ปีนี่ไม่ทันพี่ปีหรอก
ถ้า
พี่ปีกินหมดก่อน
อ่าพี่ปีอืม
พี่ปีสายหอบ
เป็นพี่น้องกันเหรอสองตัวเนี้ย
อืม
จ้าแม่เดียวกัน
กัน
อันนั้น
แต่แต่คนละพ่อ แต่พ่อสีดอเหมือนกันค่ะ สีดอเหมือนกัน
แต่พี่ปีแปดหรือเก้า
เก้าแล้วครับ
พี่ปีเก้าเลยค่ะ
ปีเดียวกันว่า ตัวหนึ่ง
โอ้ยอย่าดุดเข้ามาโถ
หมดแล้ว
อันน่ะอันน่ะอันน่ะเริ่มเริ่ม
อ่าจับเรียกเลย
เริ่มลากตะกร้าไปแล้ว มันเหลือหน่อยเอาไว้ให้หนูซะ <laughs> ฮิวเบิด <laughs> เรียบร้อย เอาเคี้ยวเร็วๆ เก็บตะกร้ามาให้แม่
เอาผู้ใดจะเก็บตะกร้ามา
ไปเก็บตะกร้ามาผู้นั้นได้เด้อ เก็บมา ผู้ใดเก็บมาผู้นั้นได้
ตามมายังมาข้ามายังไม่ตื่น
เอาตะกร้ามา
อ่ะเก็บมา ผู้ใดเก็บมาผู้นั้นได้ พี่ปีก็ได้กินนะคะ
พี่
พี่ปีได้กิน กินหมดแล้ว เก็บมาก่อน เก็บมา เก็บมา เก็บมาให้ดีจ้าขอบคุณค่ะน้ำขอบคุณค่ะ
ไม่ใจ
ขอบคุณดีๆเป็นหยัง
ใจสวย
ขอบคุณดีๆ ขอบ
ใจสวยใจสวยโอ้ขาอ่อนเนี่ย
เอา
ขาอ่อน
ฮะ
รีบมานะรีบมา
นี่ นี่ เก็บให้แบบนี้ <laughs> จะเอาถืออีกอันหนึ่ง
มา
<laughs> เก็บแบบใหม่จ้า <laughs> มันเบิดแล้ว เออเออเด้อเออเด้อ อุ้ยอุ้ย
เดี๋ยวจะอาบน้ำเดี๋ยว
เอามาเอามา ของหนู
พอใหม่ลงเลย อืมเสียงไหม
เสียงดูด เสียงจูบปาก
เสียงไหมเสียง
จุ๊บจุ๊บ
เสียงเสียง
มันหมดแล้ว มันหมดแล้วนะ
เสียงไหมฮะ
นี่มันก็อยู่ก็อยู่ติดติดติดกันหมดรอบๆเออ
อ่ะ
ครับ
ใช่ค่ะ อยู่ อยู่ในละแวกนี้มีแต่ช้างหมดเลยค่ะ ข้างในนี้คือเป็นบ้าน บ้านพักช้างหมดค่ะ ถ้าในโครงการของโคชอาณาจักรของเราก็สองร้อยเชือก แต่ถ้า อ่า ของ คชศึกษาก็หนึ่งร้อยเชือก นี่สิดึงพ่อไปใส่ ฮะ สิพาพ่อไปใส่ อีหล่าเฮ็ดหยังได้โชว์แน่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปเอาโอแกนมาให้เป่าโชว์ดีกว่า ของใหม่ของใหม่มาแล้ว ลองเบิ่งสิเป่าได้บ่ อ่า ของแม่ลูกแก้วนะ ของมาใหม่ เพิ่งมาใหม่ๆเลยอะเป่า เป่าดีๆดังๆเร็วๆ
พอดีพอดีพอดี อีกเนี่ย เอาอีกเนี่ย
<laughs>
เอาอีกเนี่ย
ซ้ำนั่นแหละว่าสันนะ
เอ
<laughs> เอออีหยังวะเด็กหน่อยกี่ข้านเออ
อ ข้าวเดียว แบบย่ามมาล่มเป่านั่นกันนั่น
มันมีแบบสามคีย์นะ เสียงมันจะนิ่มๆแล้วก็เสียงกลาง
เอามามึงมึงมึงใส่แม่โจ้เนี่ยแต่บ่เป่านั่น ลาบ่บ่โจ้ให้แม่ตายเป่าเนี่ย
เอาแม่ตายโชว์บ้างแม่ตาย โอ้โอ้โอ้ให้แม่โชว์เดมือมันเลยว่าจะให้แม่โชว์แม่
เอาเป่า เป่าดิ
เป่าดีๆลูกเป่าดีๆ
เป่า
เออเก่งเก่งเก่งจังเลยท่านผู้ชมให้กำลังใจด้วยเด็กน้อยเก่งมาก
มากมาก
อะไร
หารางวัล
เอาอะไร
แม่ตายกินปะเติ้ล
จุ๊บจุ๊บกันจุ๊บกัน จุ๊บกันจุ๊บกัน เฮ้ย
ไปเอายำยำยำ
เด็กเมาเมาเมา
ยำไป
แม่ตายเป่าเอามาพี่หลาที่เป่าเอง
ยำยำยำ
<laughs> เวลาแม่เป่าเราชอบแย่งแม่เด้เอาเลย
อะไร
ดึงข้อไว้บ่ให้แม่เป่า
<laughs> เอาดิเป่าเออเป่า เป่า เป่าเออ
<laughs> เอาให้แม่เป่าเฮ็ดหยังหนูสิเป่า
เป่าดิ เป่า เป่า
หนูสิเป่าเอาให้แม่เป่าเฮ็ดหยัง
เป่าดิ
<laughs>
อ่ะ ดังๆหน่อยลูกดังๆหน่อย
แม่ต่ายยังเสียงไม่ดังเท่าเลยใบข้าวเสียงดังมาก
เอ อ ทางตัวใหญ่คือเป่าคอยหน่อยคือเสียงดัง
เออ ใบข้าวอะเสียงดังแห้ง
เออ
อะไรวะ
นุ่มลงออกข้าง
เสียงกับเสียงกับเป่าผสมกันเลยโตโตโตสั่งกับเสียงเป่าอ่ะ
โอ้ยเสียกันไปอย่าง
<laughs> นี่ดึงไปยังละหลอดอุ้ย
เอาเสื้อพ่อไปอย่างนี้ เฮ้ย มานี่
ปล่อยเบิ่งเจียวไปเฮ็ดจังได อืม อืม เออนั่นอยากได้ก็เอาให้แล้วเอ้าโอ้ <laughs> ฮึดฮึดฮึด
เอาฮอนมึงฮอนฮอนเอาฮอนใส่เอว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 
เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
รับเต้นต้องเอา
ใส่ตูดเออเออเออเอาใส่ตูดใส่ตูดใส่ตูดอ่ะจ้ะเฮ้ยจ้ะเออเออ
อ่า อ่า คุณรถมารับไปสู้ล่ะ
เออ เออ
รถมารับไปสู้แล้วคุณ รถหน่อยเออ
เออ
คุณมาแต่เอาเสียงหน่อยรอเสียงหน่อยเสียง เสียง เสียงหน่อยเสียง
เฮ้ย
ยังตอบเอาเสียงเสียงสั่งหน่อยเสียงสั่งหน่อยเนี่ย
สร้างเถ่า เฮ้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 
เสียงสั่งหน่อยญี่ปุ่นสั่งเขาอยู่พี่
<laughs> เสียงกับตัวยังผสมกันเลยโอ้ย
อย่าง เอาเต้นเต้นโชว์เอาเต้นโชว์ เอาเต้นโชว์เอาเต้นโชว์เต้นโชว์เฮ้ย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 
ฮึดฮึด ฮึด
เฮ้ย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 
เออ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 
เออเออเออ
one two three four five six seven eight nine ten ไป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 แม่เออเออ <laughs> เอาไปไปไปเร็ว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  <laughs> อี
หลอดเอ้ยหลอด
เป็นจังไดมื้อนี้เป็นบ่ทันได้นอนมันก็เลยบ่สวง
ไปรับแล้ว
เออยังบ่ได้นอนเว้นเลยมื้อนี้
เฮ้ยเฮ้ย
ปกติเขาจะนอนช่วงกลางวันนะคะแต่วันนี้เขาไม่นอน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอานอนดีๆโอ้นอนดีๆนอนดีๆเฮ้ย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 
จ้าด้วยจ้าสวย เต้นไปเต้นมาก็แจกสุนพ่อส่วนตัว
เป่าบ่เนี่ย มันจะเป่าให้ฟัง
มันเป่าได้ได้สามขี้ตัว มานี้มานี้ <laughs> มานี้
เป่า
<laughs>
เป่า เอาเป่าเอาปากเป่าเนี่ยปากเป่าคือพอเป่าเป็นบ่
บ่เป่าเอาให้แม่ตายเป่าเลย ลีลา
เป่า เป่า
เวลาจะพาเดินหนุนจะง่วงนอน
เป่า เป่า
<laughs>
ทำไมตรงนู้นถึงมีงา
เออ
เออก็เรียกขนายค่ะ
ตัวเมียมันจะมีเป็นบางเชือกบาง
นี่พ่อไปเอาไม้มาให้วันนี้ได้กินไม้ด้วยนะคะ นี่ต้องขอบคุณแม่อ้อนมากๆนะคะแม่อ้อนบอกเข้าดูแต่ไม่ค่อยได้เม้นนะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะที่มาเยี่ยมเด็กๆนะคะ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่นะคะแม่ๆไลฟ์หน้าจ้าบ๊ายบาย